หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พระยามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยถึงแก่อนิจกรรมที่ประเทศมาเลเซีย พระยามโนปกรณ์นิติธาดามหาอำมาตย์โทพระยามโนกรณนิติธาดาเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย ชื่อเดิมว่าก้อน หุตสิงห์ เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดพระนครเป็นบุตรของนายฮวดกับนางแก้วหุตสิงห์ท่านถึงแก่อนิจกรรมณปีนังสหพันธรัฐมาลายาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมอายุได้ หกสิบสี่ ปีเศษบทบาททางการเมืองพระยามโนกรณนิติธาดาเป็นผู้ที่จบการศึกษาวิชากฎหมายระดับเนติบัณฑิตจากประเทศอังกฤษเป็นข้าราชการตุลาการผู้ที่ได้ชื่อว่ามือสะอาดไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยมาตลอดชีวิตการรับราชการ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ท่านได้รับเลือกจากคณะราษฎรโดยนายปรีดี พนมยงค์ให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดแรกที่มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบ คน ที่มาจากการแต่งตั้งและได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศ ด้วยหวังว่าท่านจะเป็นคนกลางประสานความเข้าใจระหว่างกลุ่มผู้นิยมการปกครองแบบเก่า และกลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองโดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้ถูกทาบทามตั้งแต่วันแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ทว่ายังไม่ตอบรับเลยในทันที เพียงแต่ขอเวลาไปตัดสินใจหนึ่งคืน และได้ให้คำตอบรับในเช้าวันถัดมา หลังจากมีกรณีเรื่อง สมุดปกเหลือง เค้าโครงเศรษฐกิจที่ร่างโดยนายปรีดี ขึ้นถวายให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวินิจฉัย ซึ่งพระองค์ท่านไม่เห็นชอบด้วย ก่อให้เกิดความแตกแยกกันในหมู่สมาชิกคณะราษฎร ข้าราชการขุนนาง และบุคคลในสภาพระยามโนปกรณ์เองก็ไม่เห็นชอบด้วยกับเค้าโครงเศรษฐกิจฉบับนี้ ประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกคณะราษฎรกลุ่มทหารที่นำโดย พระยาทรงสุรเดชท่านจึงได้ใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีปิดสภา พร้อมงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรารวมทั้งได้เนรเทศนายปรีดีพนมยงค์ให้กลับไปยังประเทศฝรั่งเศสและออกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เป็นฉบับแรกด้วย ซึ่งเรียกกันว่าท่านกระทำรัฐประหารด้วยการใช้ปากกาด้ามเดียว ท่ามกลางความไม่พอใจของกลุ่มคณะราษฎรที่สนับสนุนนายปรีดี พนมยงค์เหตุการณ์ความขัดแย้งเหล่านี้ได้บานปลายนำไปสู่การรัฐประหารในเดือนมิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาหัวหน้าคณะราษฎรได้รัฐประหารคณะรัฐบาลของท่าน และเนรเทศท่านไปยังปีนังด้วยรถไฟ พร้อมกับเรียกตัวนายปรีดีกลับมาจากฝรั่งเศส ซึ่งพระยามโนกรณนิติธาดาก็ได้ใช้ชีวิตในบ้านปลายอยู่ที่ปีนัง ตราบจนถึงแก่อสัญกรรมพระยามโนกรณนิติธาดาเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและคุณวุฒิสูง แต่เป็นบุคคลที่มีบุคลิกพูดจาตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซาก ชีวิตส่วนตัวชื่นชอบในการเดินป่าและล่าสัตว์ป่า